เขาขอกลับมาเหมือนเดิมตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับหนูคะเขาจริงจังกับเราไหมเนาะไพ่ก็ขึ้นรู้สึกว่าเหมือนคุณลำบากใจนะ กลัวเหรอ ก็ ไพ่กำลังจะบอกว่า เขากลับมาเขาก็เขาก็ชอบเราเขาก็รักเราเขาก็รู้สึกดีแหละ แต่คุณก็ต้องถามตัวเองว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงอ่ะมันขึ้นมันขึ้นเจ็ดถ้วยนะขึ้นเจ็ดถ้วยคืออะไร สิ่งที่เราเห็นน่ะมันมีทั้งสิ่ง สิ่งล่อตาล่อใจสิ่งถูกใจสิ่งดีสิ่งร้ายดอกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไหมเออคำว่าเนี่ยมันคือแบบเราคิดดีๆเลือกดีๆอะไรอย่างเงี้ยไพ่กำลังจะสื่อแบบนั้นนะแล้วคุณคุณกำลังตัดสินใจนะ นะคุณกำลังตัดสินใจ อืม มันมีความวิตกกังวลมีความกลัวไพ่กำลังจะพูดกับคุณเนาะอืมเนี่ยเขาก็มายื่นข้อเสนอแหละกลับมาจีบคุณใช่ไหมต้องถามหัวใจตัวเองเยอะๆนะอืม ปวดหัวทำไมต้องปวดหัวล่ะถ้ารักถ้าคิดว่าเขากลับมาแล้วมันดี นะไม่ไม่ใช่ว่าเหมือน เขากลับมาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่มั่นใจเลยวันนี้มันเหมือนคุณระแวงตลอดเวลาแล้วคุณก็นอนไม่หลับไพ่มันขึ้นอย่างนั้นน่ะนะสาธุแล้วยังไงต่อ อืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเยอะๆค่ะคุณจะมีคำตอบเนาะ คุณจะเจอรักที่ดีนะก็ขอก็ภาวนาให้เขากลับมาเป็นคนดีอีกครั้งขอให้ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะส่งพลังงานเอ่อแสงสว่างแห่งปัญญาให้เขาให้เขาได้รู้ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม ไพ่ขึ้นแบบนั้นนะคุณไพ่ใบสุดท้ายขึ้นอย่างเงี้ยอืมนะจ๊ะมันเหมือนแบบ ถามว่าผู้ชาย การที่คนบางคนรักตัวเองผิดไหมไม่ผิดนะ บางทีเขารู้สึกว่าคุณนั่นแหละที่รักเขามากที่สุดคุณนั่นแหละคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไพ่มันขึ้นแบบนั้นน่ะอืม มันก็อยู่ที่ตัวคุณว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงคุณรักตัวเองและการที่เรากลับมารักตัวเองนะคุณกลับมารักตัวเองว่าการที่คุณจะกลับมีเขามันดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม ถามว่าเขาเขาน่ารังเกียจไหมก็ไม่น่ารังเกียจหรอกแต่ว่าเหมือนไพ่มันมาเตือนคุณอะว่าอดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะแม่หมอก็เล่านิทาน บอกอะเนาะใช่ค่ะใช่ไหมอืมลองดูนะคะ จะให้โอกาสกันก็ได้นะไพ่ก็ขึ้นอยู่นะ อืม แต่ถ้าให้โอกาสคุณก็ต้องวางทุกเรื่องไม่ใช่คุณมากังวลสงสัยถ้าคุณมีความกังวลสงสัยเท่ากับคุณอะเรียกร้องเรื่องเดิมๆคุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อ่าอย่างที่พี่บอกสวดมนต์ไหว้พระนะนั่งสมาธิให้จิตเรานิ่งให้แสงสว่างนำทางเราเรารักเขาอะไรเงี้ยค่ะเนาะจ้ะเกิดมาเจอกันไม่ใช่บังเอิญหรอกเราทุกคนมาเจอกันไม่ใช่บังเอิญมันมันมีวาระเนาะทำให้ดีที่สุดนะคะ